โอเค วันนี้น่าจะมาคุยเรื่องด่านที่ว่าคิดว่าคุ้มที่สุดนะ เอ่อ เริ่มแรกด่านแรกๆที่คิดว่าคุ้มที่สุดในช่วงแรกๆ หลังจาก Energy หมดแล้วอ่ะ ที่คุ้ม ผมว่าถ้า Energy หมดแล้วด่านเนี้ย ช่วงแรกๆ สักเวลต้นๆ เริ่มเล่น สองถึงสี่ วันอ่ะ เอ้ย หนึ่งถึงสอง วันอ่ะ อ่า ด่าน ด่านเนี้ย ด่านที่ห้าเนี่ย จะมี monster ทั้งหมดสอง wave แล้วได้ Energy เท่ากับสอง ก็คือจะได้ Energy เท่ากับพวกเนี้ย ด่านพวกที่ยากๆเนี่ย พวกนี้มันจะเป็นสาม wave มันจะยากกว่า คือมีสาม monster มีสามชุด ซึ่งทำให้เสียเวลา ก็กลับมาตีด่านเนี้ย มีแค่สองชุด แล้วได้สองขวดเหมือนกัน อ่า แล้วด่านต่อมา ด่าน อ่า จะบอกก่อนด่านหนึ่งถึงด่านที่เก้าเนี่ย ให้สองขวด เท่ากันหมดเลย ตั้งแต่ด่านที่หกถึงด่านที่เก้าเนี่ย จะมี monster ทั้งหมดสามชุด ทำให้ยากขึ้น แต่ถ้าระหว่างมี Energy อ่ะ ฟาร์มด่านยากๆไว้ก่อน เพื่อจะได้เก็บเวลให้ monster ต่อมาก็ด่านที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบถึงสิบสี่เนี่ย จะได้ทั้งหมดสี่ ด่านละสี่ขวด ถ้าชนะ ด่านที่แนะนำให้เล่นจะมีด่านนี้ ด่านที่สิบเอ็ด กับด่านที่สิบสาม ที่คิดว่ารู้สึกว่าง่าย ง่าย ก็คือสแปมสองด่านเนี้ยง่าย คิดว่าแบบสามารถผ่านกันได้ ช่วงสักประมาณสิบห้า สิบหกอ่ะ สิบ สิบสี่ สิบห้าก็มาได้แล้วมั้ง ช่วงเนี้ย แล้วก็ด่านนี้ก็ยากเหมือนกัน แล้วก็ด่านเนี้ยได้หกขวด ตั้งแต่ด่านที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยได้หกขวด ก็รู้สึกว่าด่านนี้ง่าย ก็คือถ้าผ่านด่านพวกนี้มาแล้วอ่ะ ก็คือเอาเวลาที่ energy หมดอ่ะ มาลองทดสอบดูว่าเราไหวไหม ก็เล่นๆไปเรื่อย แต่แนะนำถ้าผ่านได้ไหวก็คือด่านเนี้ยได้หกขวด ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย แล้วก็จะบอกว่ามันมีโบนัสต่อวัน ก็คือสมมติว่าเริ่มแรกมาเนี่ย เราเล่นด่าน ด่านใดด่านหนึ่งเนี่ย สมมติด่านเนี้ยมันให้สี่ขวดปกติใช่ไหม แต่เล่นมาสักสองถึงสามตาแรกอ่ะ มันจะให้ energy เอ้ย มันจะให้ขวดอ่ะ ประมาณห้าขวดหกขวด แล้วแต่ แต่คือเหมือนก็ให้ให้ได้ไม่เกินสามครั้งอ่ะ เต็มที่ก็คือสี่ละสี่ครั้ง จะให้ทั้งหมดห้าขวดหกขวด แล้วแต่สุ่ม ก็คือประมาณว่าเล่นอันนี้สี่ครั้งปุ๊บ ก็ลองเปลี่ยนด่านมาด่านที่คิดว่าเล่นได้อีกสี่ครั้ง ก็คือจะได้มากกว่าสี่ขวด อาจจะห้าอาจจะหกขวด แล้วก็ถ้าด่านเนี้ยพื้นฐานมันหกขวดใช่ไหม อาจจะได้ห้าอาจจะได้หกเจ็ดแปดอะไรเงี้ย มันก็สุ่มสุ่มมาแล้วแต่ ก็ก็ลองดูตั้งแต่ห้า ห้าขึ้นไปอะด่านเนี้ย ลองดู ว่าไหวที่ด่านไหน แต่แนะนำก็คือหนึ่งสแปมช่วงแรกด่านนี้คุ้มสุด ถ้า energy หมดนะ แต่ถ้าพอไหวก็ด่านนี้ถ้ามี energy อยู่ถ้าไหวก็ด่านนี้กับด่านนี้ที่คิดว่าคุ้ม สองด่านนี้สิบเอ็ดกับสิบสาม แล้วก็ถ้าเก่งขึ้นมาอีกหน่อยสักเวลนั่นแหละช่วงประมาณเนี้ยก็มานี่เลย สิบห้า แต่คิดว่าชุดปลาน่าจะเก่งกว่าชุดนี้เวลาตะลุยด่านเก่งอยู่แล้ว damage มันเยอะกว่าคิดว่าจะมาได้ง่ายๆโอเคงั้นแค่นี้ครับ